หาดทรายขาวเกาะช้างพังสกปรกมีกลิ่นเน่าเหม็นหลังช่วงมรสุมถูกน้ำกัดเซาะเสียหาย ขณะที่ชลประทานตราดเผยปริมาณน้ำหกอ่างมีสองอ่างน้ำล้นเร่งทยอยพร่องน้ำรับน้ำฝนครั้งใหม่ ด้านผลไม้ตราดช่วงก่อนเทศกาลกินเจปรับตัวสูงขึ้นเฉพาะผลไม้นำเข้าองุ่นสาลี่ขึ้นทั้งหมด และรายงานพิเศษวันตำรวจแห่งชาติกับประชาชนชาวตราด ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทีมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุขโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึง หก สนับสนุนข่าวโดยร้านศรีสุภาเภสัชโดยเภสัชกรปริญญาร้านยามาตรฐานสากลบริการด้วยใจตรงข้ามธนาคารทหารไทยติดกับศรีสวัสดิ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทิมครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ปัญหาขยะและน้ำเน่าเสียนะครับในบริเวณหาดทรายขาวหลังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวครับเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้รวมทั้งข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ ที่บริเวณชายหาดบ้านหาดทรายขาวหมู่สี่ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศปรากฏว่าหลังช่วงฝนหยุดตกพบว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนลงเล่นน้ำจำนวนมากคลื่นลมทะเลที่ลดความรุนแรงลงตลอดแนวชายหาดป้ายแดงที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการแจ้งเตือนภัยก็ถูกยกออกไปแล้วแต่สภาพชายหาดของหาดทรายขาวที่เคยสวยงามกลับพบเศษขยะเศษใบไม้กิ่งไม้ถุงพลาสติกถูกน้ำทะเลซัดมาติดอยู่บริเวณชายหาดจำนวนมากทำให้ไม่งดงามและเกิดความสกปรกไม่น่าท่องเที่ยวหรือพักผ่อน นอกจากนี้บริเวณชายหาดที่เคยสวยงามนั้นก็ได้ถูกกระแสน้ำทะเลพัดเอาทรายออกไปและถูกน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาช่วงที่ฝนตกติดต่อกันผ่านท่อระบายน้ำกัดเซาะทรายจนเว้าแหว่งเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่หลายจุดด้วยกันตลอดแนวชายหาดทรายจำนวนมากได้ไหลลงสู่ทะเลไปพร้อมกับกระแสน้ำไม่เหลือสภาพความสวยงามให้เห็นขณะที่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารหลายรายที่ตั้งอยู่ติดชายหาดก็ได้มีการนำโต๊ะเก้าอี้มาตั้งเรียงรายไว้คอยบริการลูกค้าชาวต่างชาติที่ชื่นชอบนั่งรับประทานอาหารบนชายหาดกันตามปกติเหมือนเดิมสิ่งที่มีปัญหากว่านั้นก็คือมีท่อระบายน้ำของโรงแรมบางแห่งย่านหาดทรายขาวที่ปล่อยน้ำไหลลงมาและมีคราบน้ำเสียมีกลิ่นเหม็นได้ลักลอบปล่อยลงสู่ทะเลอีกด้วยขณะเดียวกันเทศบาลตำบลเกาะช้างได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายโยธาพร้อมอุปกรณ์ทำการซ่อมแซมถนนบริเวณในย่านชุมชนหาดทรายขาวที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันแล้วได้เกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายวันด้วยการนำยางมะตอยมาเทใส่ลงไปในหลุมแล้วอัดให้แน่นเพื่อให้ยานพาหนะใช้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกสบายเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ชลประทานตราดนะครับเผยอ่างเก็บน้ำหกแห่งในพื้นที่ของจังหวัดตราดเผยสองแห่งนะครับมีน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำเตรียมพร่องน้ำออกนะครับเพื่อรับปริมาณฝนที่จะตกลงมาอีกครับ นายสมคิดสามาหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราดเปิดเผยว่าสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำหกแห่งของจังหวัดตราดปรากฏว่าอ่างเก็บน้ำเขาระกำมีความจุ สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดเจ็ด อ่างเก็บน้ำบ้านมะม่วงมีความจุ สองจุดสามห้า ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ สองจุดสองสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสอง อ่างเก็บน้ำด่านชุมพลมีความจุ ห้าจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ ห้าจุดแปดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ หนึ่งร้อยสี่จุดสองเก้า อ่างเก็บน้ำห้วยแร้งมีความจุ สามสิบหกจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ แปดสิบหกจุดแปดสี่ อ่างเก็บน้ำวังปลาหมอมีความจุ หกจุดหกสาม ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ หกจุดหกศูนย์หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าหก และอ่างเก็บน้ำคลองสโหนมีความจุ หกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีปริมาณน้ำ สิบห้าจุดหกเก้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสี่ ทั้งนี้จากปัญหาดังกล่าวทำให้โครงการชลประทานตราดต้องทยอยปล่อยน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำให้พร่องลงเพื่อรองรับน้ำฝนที่อาจจะตกลงมาในอนาคตอย่างไรก็ตามหากมีการระบายน้ำทางโครงการชลประทานตราดจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไป พ่อค้านะครับที่ขายผลไม้ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับเผยว่าช่วงเทศกาลกินเจราคาผลไม้ในพื้นที่ของจังหวัดตราดเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะผลไม้ที่สั่งมาจากต่างประเทศครับ นายประทวนโพสุวรรณวัฒนาผู้ประกอบการร้านจำหน่ายผลไม้ตลาดสดซอยไร่ลังเทศบาลเมืองตราดกล่าวว่าราคาจำหน่ายผลไม้ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลกินเจในปีนี้มีการปรับตัวขึ้นในราคาผลไม้เกือบทุกชนิดโดยเฉพาะผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งจีนและเวียดนามเช่นองุ่นสาลี่แอปเปิลโดยองุ่นนำเข้าทั้งแบบไร้เม็ดและแบบมีเม็ดราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทสาลี่และแอปเปิลราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทส่วนผลไม้ที่ผลิตได้ในประเทศไทยมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยเช่นองุ่นกิโลกรัมละ หกสิบ บาทแก้วมังกรกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาททั้งนี้คาดว่าเมื่อเข้าสู่เทศกาลกินเจอาจจะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยไม่เกินกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาททั้งนี้พบว่าในช่วงเข้าเทศกาลกินเจยิ่งมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นเพราะประชาชนในจังหวัดตราดให้ความสนใจในการร่วมเทศกาลถือศีลกินเจมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบยอดจำหน่ายผลไม้ในปีนี้เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมาพบว่ามียอดจำหน่ายที่ใกล้เคียงกัน ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามรายงานพิเศษวันตำรวจแห่งชาติกับประชาชนชาวตราดครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษวันตำรวจแห่งชาติกับประชาชนชาวตราดครับ กรมตำรวจจึงถือเอาวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจโดยมีการประกอบพิธีในวันตำรวจอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งขณะนั้นพลตำรวจเอกหลวงชาติตระการโกศลเป็นอธิบดีกรมตำรวจต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นได้จัดให้มีพิธีสวนสนามและปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นได้ระงับการจัดพิธีสวนสนามประกอบแต่พิธีทางศาสนาและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพียงอย่างเดียวจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดให้มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของเหล่าข้าราชการตำรวจเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นณราชมังคลากีฬาสถานโดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีจึงมีพิธีปฏิบัติแต่นั้นมาโดยกองบังคับการตำรวจในแต่ละจังหวัดจะได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมาในวันตำรวจด้วยซึ่งตำรวจในจังหวัดตราดมีความรู้สึกในเรื่องนี้อย่างไรและต้องการเห็นตำรวจเป็นเช่นไรตราดทีวีได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของแต่ละบุคคลดังนี้
ผมเองเนี่ยต้องการตำรวจในดวงติของผมนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับผมต้องการให้ตำรวจเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วก็มุ่งพัฒนานะฮะนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆนำเข้ามาช่วยในการ ป้องกันปราบปรามนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำพานะฮะความสงบสู่สังคมของของชุมชนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนี่คือต้องการตำรวจทำงานตรงนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมต้องการให้ตำรวจเนี่ยนะครับ มีความเป็นกันเองนะอัธยาศัยพูดจากับทางภาคประชาชนอย่างสุภาพนี่คือผมต้องการตรงนี้เพราะประชาชนนั่นคือ เป็นเป็นนายจ้างของเราเป็นผู้เสียภาษีให้แก่พวกเรานะครับอันนี้ครับขอขอขอฝากนี่นะครับว่าพวกทางตำรวจเนี่ยนะครับมันมันได้รับตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเป็นผู้ที่จะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยนะรักษา จัดระเบียบสังคมในส่วนที่เกี่ยวข้องกันโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายนะครับอันนี้เราเราก็ขอฝากในฐานะที่เราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเรามีหน้าที่ที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมใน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 ของผมเองนะครับผมขอเรียนอย่างนี้เลยว่าตำรวจเราทุกวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่า ที่จะทำผิดกฎหมายอะไรเราคงจะลำบาก แต่ว่าในในสังคมตำรวจแน่นอนฮะคนในหมู่มากนะครับอาจจะมีบ้างแต่ผมยืนยันว่าขณะนี้ที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยตำรวจสภ.เมืองตราดนะฮะยังไม่ปรากฏว่าผู้ใดที่ทำนอกเหนือนอกนอกเรื่องหรือว่าเป็นที่ทำฝ่าฝืนกฎระเบียบหรือข้อกฎหมายนะครับฝากเลยครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับหากพบตำรวจนะฮะที่กระทำผิดนอกลู่นอกทางหรือกระทำอันไม่ถูกต้องตามหน้าที่ตำรวจนะขอให้แจ้งให้ผมหรือแจ้งของผู้บังคับบัญชาตำรวจทราบนะครับเราคงไม่เลี้ยงตำรวจที่ที่ทำตัว ฝ่าฝืนกฎหมายเพราะเราเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับ
ก็คิดว่าในลงติดชุดของตำรวจชุดปัจจุบันนี้นะชุดที่ผู้กำกับย้ายมาใหม่ชุดการผู้กำกับคนใหม่เนี่ยการทำงานรู้สึกว่าจะเข้าประชาชนได้ดี ไม่เหมือนกับ ตำรวจชุดเก่าๆที่เราเป็นกตลผมในนามของกตลจังหวัดด้วยและของสภ.เมืองตราดด้วยเนี่ย การทำงานทั้งสองสองชุดเนี่ยทั้งจังหวัดทั้งสภ.เมืองเนี่ยการทำงานรู้สึกจะดีขึ้น เพราะว่ามีผู้กำกับมามาประสานงานแล้วผู้การคนใหม่ก็ถือว่า ให้ไปให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ดีมากเพราะฉะนั้นการทำงานตำรวจชุดยุคใหม่ถือว่าผมคงให้คะแนนเต็มร้อยว่าโอเคทั้งเรื่องการปลอดภัยเรื่องหมวกกันน็อกจราจรแม้แต่ยาเสพติดก็ให้ความสำคัญมาก แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทุกอบตที่ไปไปทั้งหมดถือว่าการทำงานลักษณะนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมทั้งหมดผมถือว่าโอกาสนี้ดีดีมากเลยครับในวันตำรวจนี้ก็ขอให้ตำรวจหยุดสิ่งที่ประชาชนเขาพูดกันมากๆเรื่องสิ่งที่ไม่ดีในในเรื่องลบๆทั้งหลายนะขอให้ตำรวจปฏิบัติตัวแล้วก็สร้างสรรค์กรมตำรวจขึ้นมาใหม่ อย่าคิดว่าเป็นตำรวจแล้วจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุดในของประชาชนจะคุมประชาชนได้เต็มที่ประชาชนย่อมเป็นใหญ่กว่าตำรวจเพราะฉะนั้นขอให้ตำรวจทำงานด้วยความระมัดระวังและเห็นใจประชาชนเป็นส่วนใหญ่ถือว่าท่านมีกฎหมายอยู่ในกำมือก็จริงแต่ท่านอย่าใช้พิสิทธิ์ตรงนั้นให้มากนะท่านพยายามทำให้เข้าประชาชนได้แล้วท่านจะเป็นที่รักของประชาชนทั้งหมดครับ
ครับคือคือในวันที่สิบสามคือคือในฐานะที่ผมเป็น รองประธานกตล นะครับคือคือก็อยากจะแนะนำตำรวจหรือก็ว่าคือคือมีอะไรก็ให้ในฐานะที่กตลเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของตำรวจก็อยากจะให้ตำรวจได้เรียก ไปปรึกษาบ้างนะครับไม่ใช่ทำงานกันแบบว่า ตั้งไปแล้ว ก็ ก็ไม่ให้ความสำคัญกับกตลนะครับครับดีขึ้นครับดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยภาพลักษณ์ของตำรวจ ของสภ.เมืองตราดเนี่ยครับคือคือคือตาตามความคิดเห็นของผมว่าตำตำรวจเนี่ยถ้าเข้ามาในลักษณะเนี้ยผมคิดว่าดีที่สุดนะครับคือไม่ใช่ไปอยู่ตามโรงพัก โดยไม่ให้ ข่าวข้อมูลกับประชาชนเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีอย่างเนี้ยดีที่สุดแล้วครับครับ
นี่คือทัศนะของบุคคลต่างๆที่มองเห็นบทบาทและหน้าที่ของตำรวจในวันตำรวจวันนี้ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จังหวัดตราดนะครับเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบเงินทอดกฐินวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ นางสาวเบญจวรรณ อ่ามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสำนักงานพระคลังข้างที่สำนักพระราชวังแจ้งว่าในคราวเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีผู้ศรัทธาบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งสำนักพระคลังข้างที่ได้รับไว้ดำเนินการตามความประสงค์ของผู้บริจาคและได้นำความกราบบังคมทูลพระมหากรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทขณะนี้ใกล้ถึงกำหนดเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคสมทบเงินทอดกฐินได้ที่กองอำนวยการสำนักงานจังหวัดตราดสารกลางจังหวัดตราดภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้เพื่อทางจังหวัดจะได้รวบรวมนำส่งบริจาคไปที่สำนักงานพระคลังข้างที่ดำเนินการตามความประสงค์ของผู้บริจาคและนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในโอกาสต่อไป ชุมชนอนุรักษ์คลองระวะตำบลแหลมกัดนะครับร่วมกับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะครับจัดโครงการสร้างหญ้าเทียมแก้ปัญหาทรัพยากรทางทะเลครับ ที่ศาลเจ้าแม่พิกุลหมู่หนึ่งตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองตราดนายทิติหอยสางประธานชมรมอนุรักษ์คลองละวะร่วมกับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งมูลนิธิเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกัดสมาชิกชมรมและนักเรียนจากโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์จำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมจัดโครงการสร้างหญ้าเทียมโดยทั้งหมดได้ลงเรือประมงจำนวนสิบลำโดยก่อนที่เรือจะออกสู่ทะเลทั้งหมดได้ร่วมกันนำไม้ก้าโกงกางจำนวนสองร้อยต้นปลูกบริเวณปากแม่น้ำเพื่อทดแทนป่าโกงกางที่ทรุดโทรมจากนั้นได้นำเรือออกไปยังกลางทะเลห่างจากฝั่งพื้นที่ชายฝั่งมากกว่า สามพัน เมตรเพื่อร่วมกันปล่อยกุ้งจำนวน สามแสนห้าร้อย ตัว นำไปโยนลงทะเลใกล้เคียงกันเพื่อไว้สำหรับเป็นแหล่งพักอาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อนสำหรับโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งที่มีโครงการปลูกป่าสร้างบ้านให้สัตว์ทะเลเพื่อต้องการให้เป็นที่อยู่อาศัยหลบภัยให้กับลูกปูม้ารวมทั้งสัตว์น้ำวัยอ่อนทุกชนิด ผลการแข่งขันฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง รอบแชมเปี้ยนลีกระหว่างไทยฮอนด้ากับตราด เอฟ ซี ผลปรากฏว่าตราด เอฟ ซี นะครับบุกไปเอาชนะได้ สาม ประตูต่อศูนย์เราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้กันครับ ที่สนามสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ท่ามกลางกองเชียร์ทีมเยือนกว่า หนึ่งพัน คนและกองเชียร์ทีมเจ้าบ้านที่มาเชียร์ทีมรักกว่า ห้าร้อย คน ทีมไทยฮอนด้าที่นัดแรกชนะทีมศรีสะเกษมา สอง ประตูต่อศูนย์ วันนี้โค้ชอภิรักษ์ศรีอรุณจัดผู้เล่นตัวหลักที่ชนะศรีสะเกษลงครบครันนำโดยเบคเคนบาวเสืออินกัปตันทีมสุรพงษ์ศิลปะปฏิพัฒน์ธนาวิทย์คำนะกองหน้านำโดยคอบนับบ้าดาวหญิงเป็นตัวสำรองและมีฟากิรูเป็นผู้รักษาประตูส่วนทีมตราด เอฟ ซี ที่นัดแรกชนะตรัง เอฟ ซี มา สาม ประตูต่อศูนย์โค้ชสุรพงษ์กุณลาส่งนักเตะตัวหลักนำโดยรัตพรแซ่ตันกัปตันทีมดาวซันโวเป็นตัวหลักและให้มิโลสลาฟทอสเมฟอยเลมอนวุฒิชัยอสุชีวะที่เป็นดาวยิงประจำทีมลงล่าตะข่ายกองกลางใช้สิทธิชัยมัสบูงอวิทยาสลักเพชรลงเป็นตัวหลักและกองหลังยังคงไว้ใจธินกรอสุรินทร์กิติพันธ์จันทาทุมจักกิจเข็มหน้าและทรงพลแก่นเท้าเป็นตัวหลักมีวัชรพงษ์บุญชัยเป็นผู้รักษาประตูทั้งสองทีมต้องการสามแต้มเพื่อโอกาสในการคว้าตั๋วไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่ง โดยเกมเริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาท่ามกลางกองเชียร์เต็มอัฒจันทร์ทั้งสองด้านกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนและบรรยากาศที่ร้อนกว่าทุกวันเปิดเกมทั้งสองทีมยังดูเชิงกันอยู่โดยไทยฮอนด้าทักทายโดยการเลี้ยงลูกเข้าหาแล้วยิงแต่ไม่สามารถผ่านการสกัดของกองหลังและตราด เอฟ ซี ถือโอกาสโต้กลับเร็วกองหลังไทยฮอนด้าทำลูกออกหลังตราด เอฟ ซี ได้ลูกเตะมุมในนาทีที่สี่สิทธิชัยมัสบูงอโยนลูกมากลางประตูเลมอนกระโดดหม่งลูกพุ่งเข้าประตูไทยฮอนด้าไปตราด เอฟ ซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็วพอเสียประตูไทยฮอนด้าเปิดเกมบุกเพื่อเรียกประตูคืนโดยลำเลียงบอลผ่านวิทยากิจกุศลและส่งให้สุรพงษ์ศิลปะปฏิพัฒน์และแบ็คเคนบาวเสืออินแต่จังหวะการทำประตูไม่เฉียบคมและยังถูกตราด เอฟ ซี โต้กลับจากมิโลสลาฟทอสและเมฟอยเรมอนและวุฒิชัยอสุชีวะและเกือบทำประตูได้ กลางเกมครึ่งแรกไทยฮอนด้า พลาดการได้ประตูถึงสองครั้ง เมื่อสุรพงษ์ศิลปะปฏิพัฒน์ยิงประตูข้ามคานไปถึงสองครั้งในระยะแค่ ยี่สิบ หลา และตราด เอฟ ซี ยังทำเกมบุกไม่ได้ ถูกไทยฮอนด้าทำเกมบุกและพับสนามเล่นเป็นเวลานานจนถึงบัคเคนบ่าวเสืออินที่ได้ลูกจากวิทยากิจกุศล แต่ยิงประตูออกข้างไป ท้ายเกมครึ่งแรกตราด เอฟ ซี เปิดเกมบุกขึ้นมาบ้างและเกือบทำประตูได้เช่นกันแต่ประตูไทยฮอนด้าป้องกันไปได้จนหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกตราด เอฟ ซี นำหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมในครึ่งหลังทั้งสองทีมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่เกมของตราด เอฟ ซี ดีขึ้นและเปิดเกมบุกไทยฮอนด้าได้อย่างต่อเนื่องผิดกับครึ่งแรกที่ถูกบุกแบบพับสนามอย่างไรก็ตามไทยฮอนด้าเปิดเกมบุกเพื่อเรียกประตูคืนแต่ไม่สามารถทำอะไรได้อีกทั้งเกมขาดช่วงเนื่องจากมีการทำฟาวล์และนักเตะได้รับบาดเจ็บบ่อยทำให้เกมดูเหนื่อยๆไปโค้ชอภิรักษ์ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นที่มีความสดลงไปเช่นบับบ้าฟาเดนและจักรพันธ์เอี่ยมมากเพื่อปรับเกมบุกก็ทำอะไรตราด เอฟ ซี ไม่ได้ปิดสกอร์ไม่ได้เหมือนครึ่งแรกขณะที่ตราด เอฟ ซี เปลี่ยนตัวผู้เล่นสองคนช่วงท้ายเกมเนื่องจากผู้รักษาประตูได้รับบาดเจ็บและตราด เอฟ ซี พยายามที่จะโต้บอลเร็วเพื่อตอบโต้ไทยฮอนด้าและประสบความสำเร็จในนาทีที่ แปดสิบสาม เมื่อรัฐพรแซ่ตันได้ลูกจากสิทธิชัยมัสบุงอแล้วยิงด้วยเท้าขวาลูกเข้าประตูไทยฮอนด้าตราด เอฟ ซี นำสองประตูต่อศูนย์จากนั้นนักเตะไทยฮอนด้าเหมือนถอดใจแม้พยายามเปิดเกมบุกแต่ก็ถูกโต้กลับจากตราด เอฟ ซี จนกระทั่งในช่วงนาทีสุดท้ายฉัตรดนัยจุมผาได้ลูกจากสิทธิชัยแล้วเลี้ยงเข้าไปหน้าประตูยิงด้วยเท้าขวาตราด เอฟ ซี นำไปสามประตูต่อศูนย์กรรมการต่อเวลาไปอีกหกนาทีแต่ทั้งสองทีมทำประตูกันไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันตราด เอฟ ซี เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ตราด เอฟ ซี ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในสาย บี ด้วยคะแนนหกคะแนนมีลูกได้หกประตูส่วนระยอง เอฟ ซี บุกไปชนะตรัง เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์และศรีสะเกษ เอฟ ซี ชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยระยอง เอฟ ซี ได้หกแต้มเช่นกันแต่ลูกได้เพียงสามประตูเท่านั้น
หมายถึง ครึ่งหลังใช่ไหม ครึ่งหลังมาพอเขาลงมาตั้งรับเนี่ยแล้วแล้วเรารีบใจร้อนเออรีบใจร้อนใน พอเราได้บอลปุ๊บเรารีบไปเล่น รีบไปเล่นในขณะที่คนเรายังไม่ไม่พร้อมที่จะสู้กับเขาพอ ในจังหวะที่ส่งไปข้างหน้าแล้วเรากำลังจะเติมแล้วเราไปเสียบอล มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละก็คือฟุตบอลไอ้ตรงนั้นมันทำให้เกมเปลี่ยนไหมมันก็นิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองรูปแบบของเกมของเราเนี่ยถือว่าวันนี้ ทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครึ่งแรกอ่ะเอ่อไม่ว่าจะจังหวะ จังหวะของฟุตบอลเองไม่ว่าการเข้าทำเองพวกนี้ทำได้หลากหลายจังหวะสุดท้ายหมายถึงตอนจบเนี่ย เราไม่ได้ประตูเท่านั้นเองที่เราไปพลาดไอ้ตรงตอนยิงประตูเท่านั้นเอง
เราพลาดเองครับ เพราะว่าเราก็ก็เต็มที่อ่ะพอโดนนำแล้วมันก็ต้องโหมพอโหมมาลูกสองลูกสามมามันก็ธรรมดาฟุตบอลนะครับซึ่งแรกมันคือจังหวะอืมมันแบบยังไงหลายๆอย่างครับ วันนี้มันไม่วันของเราด้วยครับ ถ้าวันของเรามันก็คงดีอยู่นี่ครับแต่ไม่เป็นไรมันยังเหลือเหลือเหลืออีกหลายนัด
คิดว่าลูก ลูกทีมเล่นผิดพลาดอะไรไหม
มันไม่มีพลาดนะครับพี่เพราะว่ามันเป็นจังหวะของฟุตบอลนะพอเราโดนนำแล้วเราก็ต้องลุกพอลุกประตูที่สองประตูที่สามมันก็เรื่องปกติพอไม่ได้มันก็เรายอมเสียยอมแลกนะครับ
เหมือนกับนัดแรกเนี่ยไทยบรรดา ก็เล่นดี เหมือนกับนัดแรกตรังก็เล่นดีแต่จังหวะจบสกอร์เนี่ยเป็นของตราดเพราะนั้น ฟุตบอล บางวันเล่นไม่ดีแต่ว่าเราเราได้ประตูแล้วก็ชนะก็เป็นเรื่องเรื่องที่ดีอะเรื่องที่ดีก็ขอบคุณนักบอลที่ไม่ท้อหลังจากได้ประตูแล้วก็โดนบุกตลอดแล้วก็ไทยได้มีโอกาสยิงประตูเยอะแต่เราสามารถป้องกันแล้วก็ในครึ่งหลังเรากลับมาดีขึ้นครับ
คิดว่านาทีที่สี่
กองเชียร์ตราดไม่ว่าในบ้านนอกบ้านสุดยอดนะต้องขอบคุณแล้วก็ เป็นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเป็นแรงผลักดันให้นักเตะเล่นได้ดีด้วย
ครึ่งแรกครับ ก็ยอมรับครับเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วก็แรงของพวกเราด้วยครับอาจจะซ้อมกันยังไม่ถึงอยู่ครับยอมรับว่าแรงเรายังไม่ค่อยดี ก็เราก็ประคองเกมเพราะว่าเราได้สกอร์ขึ้นนำแล้วก็พยายามประคองแล้วก็เล่นเซตเกม ครับผมแล้วก็รอสวนกลับครับ
หลังจากครึ่งแรกเนี่ยเหมือนก็จะเป็นรองเขา
ก็พอพักครึ่งครับ ทาง โค้ชเขาก็ได้ปรับแผนการเล่นใหม่ครับก็ให้เราเซตเกมแล้วพยายาม pressing ให้มันเร็วครับแล้วก็พยายามหาจังหวะสวนกลับครับแล้วเราก็ได้ผลครับตามที่โค้ชวางไว้
ก็ใช้ได้ครับผมมีความรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เห็นครั้งที่เล่นได้เยี่ยมจริงๆครับ ถึงแม้เราจะบางครั้งเกมเราบุกน้อยแต่จังหวะตกสกอร์คิดว่าเราแน่นอนของเขาครับก็ผมจะให้กำลังใจทุกแมตช์ต่อไปครับไม่ว่าจะขึ้นหรือจะหรือจะลง ผมจะให้กำลังใจต่อไปครับ
ไปศรีสะเกษเนี่ยจะจะไปไหมฮะ
ผมนี้ผมจะไปครับถ้าผมว่างแน่นอนครับต้องไปแน่นอนครับ
สนับสนุนข่าวกีฬาโดยเต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดยกิตติทัศน์ชัยอัดนายเจรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้า
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวี วันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ